ต่ออายุบัตรไกด์ในกรุงเทพฉบับคนไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ขาไปเราไปจากรถไฟฟ้าและต่อมอไซค์สี่สิบ บาทค่ะ ไปที่อาคาร B พี่วินพาเราไปส่งที่ประตู สอง พอเข้าไปปุ๊บเจ้าหน้าที่จะขอบัตรประชาชนแล้วก็มีการสแกนกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็รอรับบัตรประชาชนเราเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่เข้าทางประตู สอง เหมือนนานะคะ ให้ keep left to the folk เอาไว้นะคะ แล้วก็จะเจอโลโก้ของกรมการท่องเที่ยวค่ะ ปกติเราต้องไปต่อถึงเชียงใหม่เลยนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ต่อในกรุงเทพ เพราะว่าเขาจะอิงตามที่อยู่ปัจจุบันเป็นหลักค่ะ ซึ่งเรารู้สึกขอบน้ำใจมากๆ เนื่องจากทททมีการอำนวยความสะดวกแก่มัคคุเทศก์มากขึ้น สำหรับแบบฟอร์มสทกสิบ เจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมไว้ให้เช่นกันค่ะอ้อเข้าประตูมาปุ๊บ จะมีป้ายบอกค่ะสำหรับธุรกิจนำเที่ยวเลี้ยวซ้าย มัคคุเทศก์เลี้ยวขวา เสร็จแล้วมารับบัตรคิวตรงมุมนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้เรามารับประทานอาหารหรือเดินเล่นก่อนค่ะ เพื่อรอเวลากลับไปรับบัตรไกด์ได้เลยในวันนั้นๆ ในช่วงเวลาบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่ง เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าเพื่อยื่นเอกสารและรอรับบัตรไกด์ได้เลยในวันนั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าถ้ามาหลังจากนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังบ่ายสองไปแล้วเนี่ยต้องมารอรับในวันถัดไปค่ะ ขากลับเราลองใช้บริการรถรับส่งระหว่างสถานีรถไฟฟ้าและศูนย์ราชการค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินตามป้ายบอกทางเป็นระยะระยะได้เลย โดยจุดนัดพบจะอยู่ที่ทางออกประตูสี่นะ มันคือดีมากอะทุกคนเราไม่ต้องนั่งมอไซค์หัวฟูอีกต่อไปแล้ว พี่คนขับบอกว่าจะมีรถบริการตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม โดยจะวนเวียนไปตามเส้นทางในศูนย์ราชการนี่แหละ รถจะเวียนมาส่งตรงใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเราเดินต่ออีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดฝนตกให้เดินไปตามทางเชื่อมแล้วไปรอรถก็ได้ ซึ่งเราเดาว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละ เพราะพี่เขาชี้ไม้ชี้มือมาแต่ไกลๆ สำหรับเพื่อนๆที่บัตรไกด์ยังไม่หมดอายุนะคะ ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก่อนวันหมดอายุของบัตร ให้เพื่อนๆรีบเข้าไปทำการอบรมออนไลน์เพื่อต่ออายุบัตรไกด์เลยค่ะ เดี๋ยวนาจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เราสามารถเข้าไปทยอยเรียนเก็บชั่วโมงไว้ได้ จะมีวิชาบังคับ สี่ ชั่วโมง และวิชาเลือกเสรีไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง รวมแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกยื่นขอหนังสือรับรอง ส่วนใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่จะทำการอนุมัติให้ในวันนั้นๆเลย มันเลิศมากทุกคน ได้รับอนุมัติแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือรับรองและปริ้นออกมานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเลือกรูปโปรไฟล์ที่เป็นพื้นหลังสีขาวหรือสีฟ้านะคะ เนื่องจากจะต้องนำมาใช้ในการออกหนังสือรับรองแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเตรียมและเรียงเอกสารตามนี้นะคะ เราเลือกที่จะมายื่นเอกสารด้วยตนเอง เพราะอยากตัดปัญหาเรื่องส่งเอกสารตัวจริงตามไปรวมถึงรูปถ่ายหนึ่งนิ้วด้วย ที่สำนักงานทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ พี่เขาน่ารักมากทุกคน เขามีจัดเผ้าจัดผมให้เราก่อนถ่ายรูปด้วย เสร็จแล้วก็มีถามด้วยนะ ว่ารูปนี้พอใจไหมอ้อลืมบอกไปไม่มีค่าธรรมเนียม สองร้อย บาทแล้วนะคะ ฟรีค่ะ จริงๆเราแนะนำเลยนะ อยากให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะใช้บัตรไกด์อยู่หรือไม่ใช้ก็ตามให้มาต่ออายุไว้นะคะ เพราะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเพื่อนๆอยากกลับมาทำไกด์เพื่อนๆต้องไปเริ่มดำเนินการตามกระบวนการขอรับใบอนุญาตใหม่ ผ่านการอบรมและทดสอบด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรายละเอียดของสำนักงานทะเบียนในแต่ละภูมิภาคนะคะ เพื่อนๆลองไปศึกษาแล้วก็หารายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ค่ะ เท่านี้ก่อนนะ บาย